สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง PunPun Sunshine ค่ะ วันนี้นะคะน้องปันค่ะ ก็จะมาเล่นเกม ชื่อว่า น้องปันจำไม่ได้นะคะ แต่ที่น้องปันเท่าที่จำได้นะคะ คือเป็นเกมแบบว่าพวก ชื่อเกมนะคะ เรียกว่า Tower of Rose อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ search เกมหรือใครหรือใครเด็บ หรือใครที่ว่าอยากไป search หานะคะ ว่าน้องปันอยู่ map ไหนนะคะ ก็ ไป search คำว่า Tower สั้นๆก็ได้นะคะ เกมนี้นะคะ ซึ่งจะให้เรากระโดดเป็นด่านอย่างข้างบนนี้เลยนะคะทุกคนนี่ ว้าว สวยมากๆเลย จะบอกว่าเนี่ย อันนี้คือด่านหลักๆนะคะ แล้วแล้วเราก็สามารถมานั่งได้ด้วยนะ เห็นไหมนี่ แล้วก็สามารถไปปีหลังเก้าอี้ ขึ้นบนดอกไม้แล้วก็ขึ้นตรงนี้ จะบอกว่าไอ้ที่ว่าทุกคนเห็นไอ้แถบสี อันนี้นะคะ มันเอาไว้สไลด์ไปเรื่อยแบบนี้เพื่อที่จะไปอีกประตูหนึ่งนะคะ ที่จริงแล้วทั้งหมดมันมีด้วยกันสามด่านนะคะ ก็คือจะมีด่านสีแดงนะคะ อันหนึ่งนะคะนี่ก็คือด่านสีม่วงเดี๋ยวน้องปันพาไปดูให้ดูข้างในนะคะ นี่ ก็จะมีเครื่องเล่นให้เรากระโดดเล่นนะคะ เหมือนกันเป๊ะเลย สไลด์กลับไปนะ จะบอกว่านี้เราไม่ต้องเดินเลย แล้วก็ไปอีก อันนี้นะคะก็จะเป็นด่านสี สีเหลืองสะท้อนแสงนะ มันออกเหลืองๆเขียวๆนะคะทำไมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันสีอะไร นะคะ นี่ ก็จะเห็นดอกไม้เหมือนกันทุกด่านเลยนะ นี่ค่ะ ส่วนใครที่ว่าเล่นเกม Roblox อยู่แล้วอยาก add น้องปันนะคะแล้วน้องปันปันมีขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะ ปิ้ง นี่เลยนะคะ นะ นี่เรามาเล่นกันก่อนนะคะเดี๋ยวทุกคนนี่ นี่เราก็จะมาด่านนี้กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่ เอ๊ะเจอเพื่อนแล้วเปล่า จะบอกว่าเกมนี้นะคะ มันฮิตใน TikTok มากๆเลยนะคะ ชื่อว่าเกม Roblox นะคะทุกคน ซึ่งตอนรู้ไหมว่าตอนแรกปันปันน้องปันปันนะหาเกมนี้มาเป็นเดือนเลยกว่าจะได้ หาเพื่อเกมนี้เกมเดียว นะ ทีนี้ต้องกระโดดแบบนี้ ทุกคนสงสัยไหมคะว่าทำไมมันถึงเป็นกระโดดกั้นแบบนี้ ก็คือเราต้องกระโดดข้ามไปนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวน้องปันทำให้ดูไอ้ตก ลงใหม่เลยอ่ะไอ ไม่เป็นไรนะ นี่ ที่จริงแล้วเราห้ามโดนแสงไฟนะไม่งั้น ที่จริงแล้วอะถ้าเราโดนไอ้แสงเลเซอร์นะ เลือดเราจะค่อยๆลดนะ แล้วถ้าเลือดเราหมดนะคะทุกคน เราก็จะตายทันทีเลย แล้วเราก็จะไปอยู่ไอ้ตรงมุมนี้นะคะ ไม่ตกตกแล้ว นี่เห็นไหมที่ว่าเขายืนกันอยู่ เดี๋ยวน้องบันพาไปนะ น้องปันอยากไปเล่นแบบอื่นแล้วว่ะทุกคน ไม่ใช่สิไม่ใช่เล่นแบบอื่น เล่นด่านอื่นนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะคะทุกคน นี่รายชื่อ นี่เป็นรายชื่อนะคะ ว้าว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  ก็หมุนแบบ เอามาด่านสีม่วงกันนะคะทุกคน โอ้โห จะยากสักแค่ไหนกันเชียว ดูคนอื่นเขาไปสิโอ้โหดูทุกคน ไหนดูสิ มันก็ทำไมคนทำไมด่านนี้คนเล่นน้อยจังเลยอะทุกคน อืม คนเล่นน้อยน้อย แต่คนที่รู้จักจำนวนเยอะนะแต่คนเล่นด่านนี้น้อยมาก <laughs> อืม ไม่ตกเลย โอ้ย กระโดดแปลก นี่ นี่นะคะทุกคน เราต้องกระโดดตรงริมๆนะห้ามกระโดดตรงกลาง งั้นมันจะโดนเลเซอร์แล้วเลือดจะเราจะค่อยๆหมดวิธีสังเกตเลือดจะแล้วค่อยๆหมดนะคะมันจะมี มันจะมีกรอบข้างๆสีแดงขึ้นนะคะเดี๋ยวน้องปอนลองเดินแสงไฟให้ดูเห็นไหมทุกคนจะมีขึ้นตรงแสงไฟมาแวบหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้เราก็ต้องกระโดดตรงนี้เหมือนเดิมเลย ว้ายตก งั้นเดี๋ยวเราลองเป็น อีกด่านหนึ่งดีกว่านะคะ ซึ่งเป็นด่านที่สามนะคะตรงกลางนี่คือด่านที่สองนะก็คืออันนี้จะเป็นด่านสีเหลืองนะคะน้องปันปันไม่แน่ใจนะว่าสีเหลืองหรือสีเขียวแต่มันคล้ายเหลืองอะปันเรียกสีเหลืองดีกว่านะด่านสีเหลือง นะคะ ก็จะเริ่มต้นจุดเริ่มต้นแบบนี้เหมือนกันทุกด่านเลย ไอ้ ตกอ่ะจะบอกว่าไอ้ด่านด่านสุดท้ายเนี่ยยากสุดเลยนะ โอ้โห ยากมากๆเลยค่ะทุกคน ตกอีกแล้ว เป็นอะไร เล่นยากจริงๆนะคะเนี่ย จะบอกว่าน้องปันเล่นไอ้พวกนี้ไม่เก่งเลย นี่ แต่น้องปันเล่นมาได้แค่ไม่ถึงสัปดาห์เองนะ ตกเลย อยากเล่นแบบอื่นเลย <laughs> ไปเล่นแบบสีแดงให้มันชนะไปเลยดีกว่านะคะทุกคน อืม ตายอีกแล้วอ่ะ อืม ไอ้ ไอ้ตกเลยอ่ะ เรามานั่งรอกันนะคะทุกคน นั่งข้างๆเอาไปแล้ว เบื่อนั่งแล้วอยากปีน เป็นเด็กดื้อ อืม เรา ปีนตรงนี้ดีกว่านะคะข้างๆ ปีนก้านแต่บอกไอ้ตรงนี้ก็ปีนได้นะ อืม มีคนปีนเข้าไปแล้วหนึ่ง ว้าว เราไปเล่นกันดีกว่า โอ้ นี่ค่ะทุกคน เออ สัญญาณก็อาจจะไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทำไมสัญญาณมันถึงไม่ดี แต่ช่วงนี้ฝนตกบ่อยจริงอืม ว้าตกเอว ออกไปจากตรงนี้ค่ะ อ๋อฮะ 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 ตกอีกแล้วว่ะเฮ้ย ก็ ลีฟ เดี๋ยวน้องเอาไปดูชื่อเกมให้ทุกคนอีกทีนะคะว่าเป็นชื่อเกมอะไร นี่นะคะ อ๋อ มันชื่อเกมว่า Rose Tower นะคะ ถ้าเรา กดไปปุ๊บมันก็จะเป็นขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ชื่อว่าอ่านว่า Rose Tower นะคะคำว่า Rose ก็จะเป็นคำว่าดอกกุหลาบ Tower นี่น้องปันไม่รู้นะ แต่ว่าก็โอเคนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย